สวัสดีสบายดียามเที่ยงยามบ่ายจ้า
สบายดีจ้า
ลิลลี่เมื่อยางบ่
มาย่างค่ะ แดด
ย่างไปย่างมาแล้วเมื่อยย่างเนาะ
อืมแดดเบิดมื้อวันนี้
แดดเนาะฮ้อนเนาะ
เอ้าพร้อม
ถ่าก็เมื่อยเนาะ
แมน
เอาลิงกังอยู่บ่ละสองคน
ฮะ
ฮะ
ลิงกังเอาอยู่บ่
ค่อยคิดว่าเขาอันสิย่างมาอันอันมีคนมาย่างอัน มาเอาซอยผัดบ่มาเนาะ
เออแมนจักผู้ใดแหละบ่ฮู้นำ
เนาะ มื้อนี้หันคนหลายเด้อพี่น้องเด้อ คนหลายหลาย
อืม
จักมาแต่ทางใด แต่ไทข่อยผัดอันไปน้อยหันนะจังว่า มันบางๆหันนะพี่น้อง
ไปเที่ยว ไปไปเที่ยวน้อยเนาะ
เออที่เฮาไปเที่ยวน้อย
ไปเที่ยวห่างน้อยโพด
มาทางพี่ผัดคนหลายเนาะทางบ้านเฮาผัดบ่ค่อยหลายได้
เป็นจังไดห่างอยู่กรุงเทพก็ห่างทางบ้านเฮาคือกันบ่ล่ะ
บ่ขึ้นเลย
บ่คือได้
บ่คือมันบ่
ห่างทางพี่คนหลาย
กรุงเทพ
ทางมีคนหลายเนาะ
คนหลายเนาะ
เออ
หรูหราได้เนาะ
หะเออ
หรูหรากว่าเฮา
ห่างไง
ทางทางเฮา
ห่างทางพี่นะมีกระโปรงดอกไม้
มีแต่งาม
หลายหลายได้มีแต่งามๆ
แมน
เหมาะกับอัน เหมาะกับผู้มีสูงผู้สูงอายุ
เออเห็นอย่างอยู่เด้ อย่างหลายคนอยู่เด้ล่ะใส่กระโปรงเยอะๆแล้วก็เห็นอิหยังก็
ลิลลี่อยากได้บ่เจ้าน่ะ
เห็นแล้วก็
เจ้าเจ้าอยากได้บ่กระโปรงฮะ
บ่บ่บ่อยากได้ดอก บ่แม่นผู้เฒ่าเนาะ สิเอาไปเฮ็ดอีหยัง
เออ
เออ
คันห่มได้เจ้าอยากได้อยู่บ่คันห่มฮะ
บ่เฒ่าโพด สิเอาไปกั้งหยังเนาะเออกั้งไปจะได้กะลมพัดจะได้กะปลิวไปทำลมเลยได
เออ
เออ
อืม
ขาวอยู่แล้วว่าอยากได้ดอกเนาะกิน
แม่นเพราะว่าเฮามันมันเป็นผู้เฒ่าเด้มากั้งกันห่ม
เขาบ่เป็นคนนั่นย่านดำเนาะ
เออมันได้แหวปานนั้นเด้
ยังยังหนุ่มยังแน่นยังสาวยังสวยครับ
เออ
เออ
มันสิแม่นด้านเด้
เจ้าก็จะกลัวเลยนะ โอ้ยกินบะเบียร์นี่เดี๋ยวนะสาวซื้อให้มื้อนี่สลอง
กินกิน
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาจอดจอดฉลองบ่
เอาไหม
จกสลอง
กินเบียร์จังหน่อย
กินเบียร์หรือเปล่า
อย่าว่ายกินนั่นแห้ละ
โอ
อ้าวเดี๋ยวซื้อให้คนละขวด
เอาเลย
เมากลับบ้านเด้
ใส่บาตรใส่บาตรเคยถามยาคู่บ่เดี๋ยวนี้
เอา
จัดให้เขาไอ้เพชรคนละขวด
เมากลับบ้าน
บ่ค่อยดีใจก็อยากฉลองให้หลานเขาได้มาเที่ยวกรุงเทพนี่แหละ <laughs> ก็มาก็อยากฉลองให้หลานเขาได้เที่ยวกรุงเทพครั้งที่เท่าไหร่นี่ลิลลี่เจ้าเนี่ย
เออครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
เห็นเห็นคนแก่หลายคน
เออ
มีแต่มีแต่คนแก่
เนาะ
คอยดีใจน้ำหลานก็ได้
เนาะย่างไปย่างมา
อย่างไปอย่างมาคิดว่า
มาเที่ยวกรุงเทพ
บ้าเล่ๆ
สิ่งอันสะดอก
เจ้าก็บ่อยากได้บ่ลายดอกสีขาวกับสีดำนั่นมีสองลายดอก
บ่ บ่บ่บ่
บ่เอาเลยบ่
บ่เอาเลยเด้
กางกันห่มอีกแล้วกางกันห่มอีก
โอ้ยการขนม
ยานยานเนี่ยดอก
ยัน
ไฮโซไฮโซมากเลยนะถ้าแต่งตัวแบบนั้นน่ะ
โอ้ ไฮโซ แบบนั้นไฮโซมากเหรอ
โอ้ ยอยากได้นุ่งไปแก่ผ้าบางหยาคุจิโร่ได้เนาะ
บ้าบ้าเอาอันอยากกับเป็นโต๊ะเป็นโดดขี้ต้มลิ้นเด้อ
โอ้ย
โอ้ยยืมเนี่ยนะสุดนี่
เป็นตันนัก
ว่าว่าจะ
ยืมแน่สิไปนุ่งคุดไป
ว่าสิไปว่าสิไปคอว่าสิไปขอยืมเราอยู่อ่ะคือใส่งามแท้เนาะ
คุดจิโร่เนาะ เมื่อไปนี่สิได้ใส่ไปคุดจิโร่นำผ้าบางหยาเนี่ย
เอาสิอยากไปยืมเฮียก็ไปซื้อเอาละจ้าอยากได้กะ
บ่เนาะบ่มีเงินเนาะเขามีเงินเฮ้ย
ใครล่ะ
อืม
อ๋อ
เขามีเงินเด้ฮะบ่มีเงินเอ้ยยืมใส่
ก็เลยอยากยืมใส่มาสั่นซะ มันสิใส่ได้หรือบ่เจ้าคือตัวน้อยๆเขา
ห่วย
คอยเห็นผู้ใส่นะหุ่นบึกๆเด้
ห่วย ห่วยเขาก็ลากไปแล้วแล้ว เฮาก็ลากลากผ้ามักหญ้าไปกันยังวะ
บ่เป็นเพื่อ
มักหญ้าบ้านเฮาหลายหลายมักหญ้าบ้านเฮา
ใส่เกือบ แม่นใส่เกือบหย่องสูงๆเนาะอย่างอย่างผ่านบางอย่างเนาะ
ตึงโจ้ยจะตึงตึงตะตึงตะตึงแล้วก็ คนตะตึงโจ้ย
แล้วก็ไปอันเกลือขี้ควายพร้อม
คนคนตะตึงเตย
ย่างผ้ามักหญ้า
คนตะตึงเตยแล้ว
มักหญ้าบ้านเฮาหลายคือเพียงนี่
นี่เด้
อืม
มานาก็ใส่ลายดอกนี่แหละมานาใส่ดอกสีแดง มานาสีแดง
โอ้ยอันนั้น
อันน่ะ
ไหมมานา
อันน่ะมีแต่ดอกขาวเนาะดอกขาวกับดอกดำเนาะ
เออดอกขาวกับดอกดำ
ดีใจนะมันถ้าหลานนะบนได้เห็นเมืองสวยๆแล้วก็ดีใจเนาะนี่เนาะ
นี่ก็เมืองเมืองศรีวิไล
นี่ ได้เห็นเออได้เห็นสิ่งสวยๆ
ก็ ผู้คนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ
เจริญหูเจริญตา
รถก็เยอะ
รถกระไรพี่น้อง
ก็หลายคนก็
โอ้โหนี่หรือบางกอกจะต้องร้องเพลง
เออ พีทครับ
พิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
อืม
รถเล่นไปวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
เพิ่นเอื้อยข่อยร้องเพลงเด้อ เอื้อยเขามีความสุขมื้อนี้
ล่องถูกว่าล่ะล่องถูกว่า
อ้าวผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
อันคนที่คอมเมนต์อันเรื่องอันข่อยเขียนภาษาไทยภาษาลาวนี่ก็ข่อยคนลาวเด้อซุมเจ้าก็อ่านออกอยู่ก็อ่านไปหั่นแหละ
เอ๊ะ
เออ
คนใดอ่านบ่เป็นก็บ่ต้องอ่าน
เอออ่านบ่เป็นก็บ่ต้องอ่านอ่านบ่เป็นแล้วก็บ่ต้องเดือดร้อนบ่ต้องมาเดือดร้อนนำข่อยเขียนดอก อืมข่อยคนลาวข่อยเขียนได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีสำหรับข่อยแล้ว
โอ้ยขนาดผู้คอมเมนต์มาเขาก็ยังเขียนบ่ถือก็คือกัน
เออคนไทยมาก็ยังเขียนบ่ถูกว่าไปพี่สังบ่
อืม
อืม
นี่ว่าเฉพาะผู้คนเม่น
เออเว้าเฉพาะผู้ที่เพิ่นแม่นใส่ข่อยเด้อ
รถผู้บ่าวไงเลย
คอยก็เจอหลายคนอยู่ที่เขียนภาษาไทยพิมพ์บ่ถือ
เออ เออเขาก็เจอหลายคนอยู่คือกันได้
บ่ได้ว่าแต่เฮาเฮานี่มันบ่ใช่เรื่องแปลกเพราะเฮาไม่ใช่
เออเฮาเออเฮาบ่แม่นคนไทยเฮาบ่ได้เรียนภาษาไทย อืม แล้วโทรศัพท์ข่อยก็เว้าเอาเขาบ่ได้ได้อีกได้ มีแต่พิมพ์หั้นนะใส่มือพิมพ์เอา บ่ได้ใส่เว้าเอาล้างเครื่องเว้าเอาเนาะคิงเนาะเว้าเว้าเอามันก็สิขึ้นเป็นภาษาไทยขึ้นมานะมันก็สิถูกแน่
แม่น แม่น คิดถึงแน่พี่แน่แหละ
อือ อืมถูกแน่ผิดแน่ไปซั่นแล้วแนวคนลาวเนาะว่าสิซะ ก็บ่ต้องมาเว้าว่าเออมาอยู่อั่น ตรงนี้ให้อย่าปากดี ข่อยหาบ่ได้ปากดีดอกคันคนเม่นมาก็อย่าปากดีว่าสิซะ คนที่เม่นมาใส่หมู่ก็อย่าปากดี เบิ่งก็เบิ่งซื่อๆบ่เบิ่งก็เลื่อนหนีก็แค่นั้น อืมสั่งก็ สั่งหลายก็บ่ต้องเบิ่ง อืมคันสั่งแฮงแล้วก็ไปผูกคอตายโลดยังบอกอยู่เด้ อืม สั่งหลายก็ไปผูกคอตายเฮ็ดได้ก็มันยังก็ยังเห็นอยู่บ่มีไผว่า
มีไผว่าเนาะ อยากเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดโลด
อืม เฮ็ดได้ได้ก็เฮ็ด
กับชีวิตเจ้าของน่ะ
อืม บ่แม่นสิมาเป็นเดือดเป็นร้อนกับชีวิตคนอื่นแนวนั้นซุมเจ้าเป็นบ้า อืมซุมเจ้าหาควรไปหาหมอเป็นบ้าแล้ว มาเป็นเดือดเป็นร้อนกับอันครอบครัวคนอื่นอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นแนวนี้นะ เฒ่าก็อยู่สมเฒ่าเข้าใจบ่ อยู่กับลูกกับหลานไปพุ่น บ่แม่นสิมา หาก้าวก่ายแต่ชีวิตของคน มันบ่แม่นมันเฮ็ดให้ชีวิตซุมเจ้านั้นบ่มีความสุข เอาเวลานอนน้อยนิด มาปัดกระโปรงลิ้นอยู่
ตรงอย่างเดียวตรงสิบสอง
ดีกว่า
เอาเวลาที่มีเงินเยอะๆไปหาเที่ยวอย่างอื่นมีความสุขนู่น
อืม เออ
ถ้าว่ามีถ้ารวยก็
เออถ้ารวยหั้นนะ
อย่ามายุ่งกับคนจนเลย คนจนไม่มีอะไรให้หรอก
แม่นแหละ คันรวยก็อยู่ส่วนรวยไป
ไปแข่งกับพวกคุณพวกบารมีน้ำกันคุณ อย่ามาแข่งกับคนจน แข่งกับคนจนคนจนกับสู่บ่ได้คือเก่าหนล่ะ
อ่าแนวมัน อ่า
คนมีเงินย่อมเฮ็ดหยังกับบ่น่าเกลียด มีเพื่อนมีฝูงถ้าคนมีเงินนะ ถ้าคนบ่มีเงินบ่มีพวกมีฝูงคือเฮาเนี่ยนะมีแต่พี่จะน้องเฮาเอง ให้กำลังใจกัน ไปใส่มาใส่ก็ให้กำลังใจกัน
แต่เราบ่อยากไปสู้กับไผ
แม่นบ่ได้อยากสู้กับไผ อยาก
อยู่ยังอยู่ก็อยู่กับเราทำมาหากินเอาไป
อยู่ของเฮาไปแบบนี้แหละ ทุกวันนี้ก็ มีหยังก็กินไปเนาะ
แก้ออกแล้วผมเพิ่น กูดอะไรบัดนี้มันกูดอะไร
ฮะ
ผมค่ะ
คนละเต็ง
อืม
โอ้ยสิไปรีดอันนั้น ไปสะอ้นรีด
นี่ก็พากันเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
มันรีด
ขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็
สิมาโหดโลแท้
อวยพรให้เดินทางปลอดภัย
มาคือกูเฒ่าแท้เนาะบัดนี้
อืม บ่คือดอก เพิ่นว่าว่าให้ให้คอยหาเฒ่าเพิ่น
โอ้ย
คอยว่าซุ่มที่ย่างสวนตาข่อยเนี่ยเฒ่ากว่าข่อยตั้งหลาย มาลำไรนำเด็กน้อยโอ้ยจะแม่นซาดซุมเจ้าเด้ๆเนาะ
เฒ่าก็สร้างแล้วอายุเขาคนละเบอร์กันเขาอายุเบอร์น้อยเขาอายุเบอร์ใหญ่
อืม อืม
แบบจักผู้ใดน่ะสิไปก่อนไผเรื่องเฒ่าเรื่องหนุ่ม
คันคาดอายุนี่ประมาณหกเจ็ดสิบได้ได้
เสียเปรียบไผละเสียเปรียบกว่ากันละบัด
อืมประมาณนี้แหละ
ด่ากันไผเสียเปรียบไปเพชรจ้ะวะพวกอายุหลายกับอายุน้อยด่ากันได้เสียเปรียบกว่ากัน
ประมาณนี้เนาะ
สิเว้าว่า
อายุน้อย
อายุ
ใหญ่
อายุน้อยได้เปรียบได้ข่อยวะ
<laughs>
เออเฒ่าที่ตายเลยเด็กน้อยด่าเนี่ยเออรุ่นพ่อรุ่นแม่เลย
มี มีเลยเจ็ดสิบได้เด้อ
อืม
อืม อาลี เอาพี่น้องไปก็เด้อ